รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีพี่น้อง ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งทุกวันที่ สิบสาม ของเดือนในรายการสุข สิบสาม ครับ ในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พวกเราได้รับทราบถึงบทบาทหน้าที่ของชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกันแล้วนะครับ หน้าที่ในการช่วยเหลือสนับสนุนฝ่ายหน่วยการและผู้ขับหน่วยของท่าน ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยสายงานกิจการพลเรือนตามลำดับ ในการประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนกับหน่วยของตน ซึ่งผลการดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมารวม สาม เดือนเศษ พวกเราก็คงจะพอเข้าใจเจตนาของกรมกิจการพลเรือนทหารบกแล้ว ว่าพวกท่านสร้างผลงานเป็นที่ประจักษ์ต่อสังคม ไม่ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์เชิญชวนผู้สนใจสมัครเข้าเป็นทหารกองประจำการ การสร้างการรับรู้และกระตุ้นเตือนจิตสำนึกความรักชาติ ศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ การร่วมกับเจ้าหน้าที่ประจำชุดตรวจต่างๆในช่วงเทศกาลปีใหม่ การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การรณรงค์สร้างการรับรู้ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อีกทั้งรณรงค์เชิญชวนเครือข่ายภาคประชาชน กลุ่มอาสาสมัครกิจการพลเรือน ร่วมประดับธงตราสัญลักษณ์เนื่องในวันสำคัญของชาติ บริเวณหน้าบ้านพัก อาทิวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในห้วงเดือนที่ผ่านมา ผมขอขอบคุณพี่น้องชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนในพื้นที่ทุกท่าน ที่ได้ให้ความร่วมมือในการดำเนินการงานต่างๆโดยพร้อมเพรียงกัน เป็นความร่วมมือร่วมใจซึ่งถือเป็นการแสดงพลังของชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนที่มีความพร้อมในการสนับสนุนการดำเนินงานของกองทัพบกอย่างแท้จริง สามารถสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้บัญชาตามลำดับในเรื่องการเสริมสร้างเครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่ของท่านได้อย่างเป็นรูปธรรมในอนาคตต่อไป และในโอกาสวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ซึ่งเป็นวันสำคัญของพวกเราชาวกิจการพลเรือน เนื่องจากเป็นวันสถาปนากรมกิจการพลเรือนทหารบกครบรอบปีที่ สามสิบเก้า กรมกิจการพลเรือนทหารบกจึงขอให้หน่วยที่มีกิจกรรมการทำบุญใส่บาตรและจัดกิจกรรมจิตอาสาประชาสังคมในช่วงระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และขอความร่วมมือทยอยส่งภาพกิจกรรมต่างๆผ่านช่องทางที่กรมกิจการพลเรือนทหารบกได้แจ้งไว้แล้วอย่างต่อเนื่อง และนับว่าเป็นโอกาสอันดีที่ในวันนี้พวกเราหน่วยสายงานกิจการเรือนทุกหน่วย ชุดปฏิบัติการกิจการเรือนและพี่น้องเครือข่ายภาคประชาชนต่างๆกว่า ห้าพันหกร้อย คนเศษ จะได้เข้าร่วมกิจกรรม ในวันสถาปนากรมกิจการพลเรือนทหารบกในครั้งนี้ด้วย และได้พบปะกับผู้บัญชาการทหารบกผ่านระบบซูมช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ผมในนามของข้าราชการกรมกิจการพลเรือนทหารบกต้องขอขอบคุณพวกเราชาวกิจการพลเรือนทุกคน ที่ร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงานต่างๆในห้วงที่ผ่านมาได้เป็นอย่างดียิ่ง อย่างไรก็ตามจากสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ที่มีการแพร่ระบาดขยายเป็นวงกว้างในหลายพื้นที่ ผู้บัญชาการทหารบกมีความห่วงใยในความปลอดภัยของประชาชนเป็นอย่างมาก จึงขอให้พวกเราชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนทุกคนสนับสนุนการดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเต็มขีดความสามารถรณรงค์เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้ประชาชนได้ป้องกันตนเองตามมาตรการต่างๆเพื่อควบคุมและสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้บังเกิดผลอย่างดีที่สุด อีกทั้งในปัจจุบันมีสถานการณ์อุทกภัยเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้อีกด้วย จึงขอความร่วมมือจากพวกท่านได้เป็นตัวกลางในการประสานความร่วมมือระหว่างฝ่ายปกครอง องค์กรภาคเอกชน และมูลนิธิต่างๆในพื้นที่ เข้าให้ความช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ขอให้ทุกท่านช่วยกันปฏิบัติงานในหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ และขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารในทุกวันที่ สิบสาม ของเดือน ในรายการสุข13 ทาง YouTube Channel ช่อง WE ARE 5.0 และเว็บไซต์ กรมกิจการพลเรือนทหารบก และในรายการกองทัพบกเพื่อประชาชนเวลา เจ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทางคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม เมกะเฮิรตซ์ของสถานีวิทยุกองทัพบก เนื่องในโอกาสสุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ในนามกรมกิจการพลเรือนทหารบก ผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนทุกคนตลอดจนครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญพร้อมด้วย จตุรพิธพรชัย และสัมฤทธิ์ผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ ด้วยความปรารถนาดีจาก กรมกิจการพลเรือนทหารบกสวัสดีครับ